रात के गहरे सन्नाटे में मुझसे मिलने आए परी, देखो तुम्हारे पीछे खड़ी।
ที่อำเภอบางปะอินในจังหวัดอยุธยา มีโรงงานกระดาษขนาดใหญ่ซึ่งเป็นของรัฐวิสาหกิจที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานร่วม หกสิบ ปี โรงงานดังกล่าวชื่อว่าโรงงานกระดาษไทย ซึ่งแต่เดิมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในโรงงานแห่งนี้มากมาย จากประวัติสถานที่แห่งนี้เริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ก่อนจะก่อสร้างสำเร็จและเปิดอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งโรงงานผลิตกระดาษดังกล่าวกลายเป็นโรงงานที่มักจะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นภายในเสมอ นับจากที่โรงงานเปิดดำเนินการมาได้เพียงครึ่งปี ก็เกิดเหตุพายุพัดกระหน่ำจนโรงงานบางส่วนได้รับความเสียหาย ต่อมาอีกไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ภายในโรงงานอีกถึงสองครั้งสองคราว แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่น่ากลัวเท่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนงานฝ่ายผลิตที่ถูกเครื่องจักรดูดทับเอาร่างกายเข้าไปจนตายหลายครั้ง รวมไปถึงบางครั้งก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งระหว่างคนในโรงงาน ส่งผลให้มีการทำร้ายร่างกายกันหลายต่อหลายหน พอเรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ก็มีคนแก่ซึ่งเป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่แถวๆโรงงาน มักออกมาเล่าว่าเป็นเพราะที่ดินผืนดังกล่าว ที่ตอนก่อนจะก่อสร้างโรงงานเป็นที่ดินที่มีอาถรรพ์ บางก็ว่าเป็นที่ดินซึ่งมีเจ้าที่แรงมาก หากทำการก่อสร้างสิ่งใดบนที่ผืนนี้ ก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นยังมีคนเก่าคนแก่ที่อยู่โรงงานเล่าให้ฟังว่า ตอนก่อสร้างโรงงานแห่งนี้ไม่ได้ทำพิธีอย่างถูกต้อง รวมทั้งตอนวางศิลาฤกษ์ยังผิดเวลาอีกด้วย นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีมาตั้งแต่แรกเริ่ม บวกกับเสียงคำร่ำลือของคนในโรงงานกระดาษแห่งนี้ ที่มักจะเล่าลือว่าพบเห็นอะไรแปลกๆภายในโรงงานแห่งนี้อยู่เป็นประจำ เช่นมีคนเห็นเงาดำของชายแต่งตัวคล้ายกับทหารโบราณ ร่างกายสูงใหญ่กำยำ ปรากฏกายเดินไปเดินมาอยู่ในโรงงาน บางก็เห็นเป็นชายแก่หนวดเครายาวนุ่งขาวห่มขาว ที่เดินวนเวียนอยู่ในโรงงานตอนกลางคืน พอมีเสียงร่ำลือหนักขึ้นเรื่อยๆ ทางผู้อำนวยการโรงงานในขณะนั้น จึงได้ตัดสินใจพึ่งพิธีการทางไสยศาสตร์ ด้วยการเชิญอาจารย์ที่มีวิชาอาคม มาช่วยดูภายในโรงงานว่ามีอะไรที่ไม่ดี และจะหาวิธีแก้ไขอะไรยังไงได้บ้าง ซึ่งครั้งแรกอาจารย์ที่เชิญมาก็แนะนำให้ทางโรงงานจัดพิธีทำบุญเลี้ยงใหญ่ให้เจ้าที่เจ้าทางในบริเวณดังกล่าว เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้มีวิญญาณเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ และไม่พอใจที่ทางโรงงานมาสร้างโรงงานตรงนี้ หลังจากนั้นทางผู้อำนวยการก็ได้ทำตามคำแนะนำและก็เป็นผลเพราะเรื่องร้ายๆหายไปร่วมปี แต่ไม่นานก็กลับมาอีก คราวนี้ทางผู้อำนวยการได้ไปเชิญอาจารย์อีกท่านหนึ่ง เข้ามาดูสถานที่และปรากฏว่าสถานที่ตั้งโรงงานแห่งนี้มีเจ้าที่แรงจริงๆ โดยหลังจากนั่งทางในแล้วจึงทราบว่าวิญญาณเจ้าที่ผู้ปกปักรักษาผืนดินผืนนี้นั้น คืออดีตนายทหารเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยาที่มีชื่อว่าพันแสนเทพ โดยในอดีตท่านพันแสนเทพผู้นี้ได้เป็นหัวหน้าทหารและนำทัพทหารไทยเข้ารบกับกองทัพพม่าในช่วงสมัยอยุธยา และท่านได้เสียชีวิตในสนามรบ แต่ด้วยความที่ดวงจิตของท่านผูกพันกับบ้านเกิด โดยขณะนั้นท่านมีลูกและเมียที่ยังคอยห่วง ซึ่งบ้านของนายทหารผู้นี้นั้นก็ตั้งอยู่ตรงที่ดินของโรงงานกระดาษแห่งนี้พอดี พอทราบดังนั้นผู้อำนวยการจึงได้จัดแจงสร้างศาลให้ และตั้งชื่อว่าศาลพันแสงเทพ เพื่อจะได้เอาไว้กราบไหว้เคารพ โดยศาลนี้ปัจจุบันก็ยังคงตั้งอยู่ในโรงงานกระดาษแห่งนี้ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นในโรงงาน ทั้งที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรือว่าคนที่พบเห็นดวงวิญญาณของนายทหาร รวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทาง ก็สงบลงไปจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติอันน่าชวนขนหัวลุกของโรงงานกระดาษแห่งนี้ ก็ยังคงมีการเล่าขานกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นตำนาน และเคยติดอันดับ สิบ สถานที่น่ากลัวในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ย่านพัฒนาการในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งหากใครเป็นนักท่องราตรีชอบความตื่นเต้นในสมัยก่อน ก็คงไม่พลาดสถานที่แห่งนี้แน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อราว ยี่สิบ ปีก่อน ในซอยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจากถนนใหญ่ไปไม่ไกล จะมีโรงงานร้างแห่งหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นโรงงานทำปากกาและเป็นโรงกลึงขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ราว แปดสิบ ไร่ ซึ่งถือเป็นโรงงานที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่มากในสมัยนั้น สาเหตุที่กลายเป็นโรงงานร้างยังคงไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจน คงได้แต่สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะพิษภัยเศรษฐกิจช่วงนั้น ผู้ลงทุนประสบปัญหาขาดทุนย่อยยับจนต้องเลิกกิจการไปเอง บางก็ว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ เนื่องจากในช่วงเวลาที่เปิดกิจการอยู่นั้น ได้เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งหลายครา และทำให้มีผู้เสียชีวิตตรงบริเวณนั้น บวกกับความเชื่อของผู้คนที่อยู่ในย่านนั้น ว่าเจ้าที่แถวนั้นแรง บางก็ว่าเพราะที่ดินย่านนั้น เดิมทีเป็นของพวกแขกอิสลามมาก่อน การเซ่นไหว้แบบพุทธจึงไม่อาจเป็นผล และตำนานความหลอนนี้เริ่มขึ้นเมื่อมีเด็กวัยรุ่นย่านนั้นแอบเข้าไปสำรวจภายในและอ้างว่าพบเจออะไรแปลกๆอยู่ในโรงงานหรือบางก็ว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางซึ่งอยู่มาเก่าก่อนที่จะสร้างโรงงานด้วยซ้ำผู้ที่เข้าไปสำรวจมักพบเห็นเงาดำๆเดินผ่านไปมาอยู่ภายในโรงงานบางก็ได้ยินเสียงร้องแบบโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังแว่วออกมาจากโรงงานในยามค่ำคืนซึ่งบริเวณชั้นหนึ่งสุดบันไดหน้าช่องลิฟต์และระหว่างทางขึ้นบันไดที่มักจะมีผู้พบเห็นชายร่างยักษ์ตัวดำอยู่บ่อยๆมีศาลพระภูมิเก่าๆซึ่งขาดคนดูแลซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนที่เคยเข้าไปต่างเล่าว่าพบเห็นร่างหญิงสาวยืนอยู่ข้างศาลจนข่าวเริ่มลือกันไปหนักๆเข้าจึงมีรายการวิทยุชื่อดังเข้าไปสำรวจบ้างและนับจากนั้นโรงงานร้างแห่งนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ลองของไปในทันทีบรรยากาศรอบตัวโรงงานดูวังเวงใครที่เดินเข้าไปภายในอาณาเขตโรงงานจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศเย็นเยือกผิดปกติบางก็ว่าเหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งซึ่งไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้ที่กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพวกชอบลองของและสำหรับคนที่ใจแข็งคือต้องเดินขึ้นไปที่ชั้นสามแล้วไปเคาะที่แท้งน้ำซึ่งจุดนั้นหากใครเคยไปจะเห็นว่ามีแท้งน้ำตั้งอยู่เขาว่ากันว่าให้เคาะแท้งน้ำทั้งสามใบจนครบสามครั้งแล้วร่างของเจ้าที่เจ้าทางจะปรากฏมาให้เห็นทันทีซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะหลายคนที่เข้าไปลองของต่างเคยเจอกันมาแล้วและเนื่องจากสถานที่แห่งนี้ในปัจจุบันไม่มีอยู่แล้วพื้นที่ดังกล่าวถูกรื้อและสร้างเป็นอย่างอื่นดังนั้นเรื่องราวที่กล่าวจึงเหลือเพียงตำนานบทหนึ่งเท่านั้น สถานที่แห่งนี้เคยเป็นโรงงานผลิตตุ๊กตาตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่จังหวัดนครปฐมเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยอาคารห้าชั้นสี่อาคารซึ่งโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้วถึงสามครั้งซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่และเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาขณะที่คนงานกว่า สองพัน คนใกล้จะเลิกงานกันแล้วไฟได้ลุกลามจากชั้นล่างของอาคารหลังหนึ่งและลุกลามอย่างรวดเร็วและในอีกสิบห้านาทีต่อมาอาคารก็ถล่มลงมาทั้งหลังทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนบาดเจ็บอีกสี่ร้อยหกสิบเก้าคนสาเหตุจากเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากพนักงานคนหนึ่งที่สูบบุหรี่ในโรงงานและทิ้งก้นบุหรี่ลงที่พื้นที่เต็มไปด้วยเศษวัสดุในการผลิตตุ๊กตาคนงานที่รอดชีวิตให้ปากคำว่าเจ้าของโรงงานเกรงว่าคนงานจะฉวยโอกาสหยิบตุ๊กตาติดมือวิ่งหนีไฟไปด้วยเลยสั่งให้ยามแต่ละชั้นปิดประตูโรงงานเอาไว้จึงทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากขนาดนี้ หลังจากเกิดเหตุการณ์อันน่าสลดผ่านไปในระยะแรกก็เริ่มมีเสียงชาวบ้านต่างร่ำลือถึงความน่าสะพรึงกลัวในเขตบริเวณรอบๆพื้นที่แม้ว่าตัวโรงงานจะปิดไปแล้วก็ตามมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการพบเห็นดวงวิญญาณมากมายเนื่องด้วยสถานที่แห่งนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นถนนสองเลนข้างทางเต็มไปด้วยป่ารกทึบถนนเส้นนี้ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆไม่มีใครอยากย่างกลายเข้าไปนอกจากจะมืดและเปลี่ยวแล้วยังมีการปล้นฆ่าชิงทรัพย์กันอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะคนขับแท็กซี่ที่ต้องผ่านมาในบริเวณนี้ในยามค่ำคืนและคนขับรถสองแถวประจำทางเมื่อต้องขับรถผ่านมาบริเวณนี้ก็มักจะเห็นคนใส่ชุดโรงงานตุ๊กตาแห่งนี้ยืนโบกมือเรียกรถทั้งๆที่โรงงานได้ปิดไปแล้วพอขับผ่านไปได้สักพักก็ได้ยินเสียงคนกดกริ่งและพอมองไปที่กระจกหลังก็พบว่าทุกคนได้หายไปหมดแล้วเหตุการณ์คนขับแท็กซี่จากต่างถิ่นขับรถผ่านมาในยามค่ำคืนและเกิดอยากนอนจอดรถตรงบริเวณใกล้กับโรงงานพอดีพองีบหลับไปได้สักพักก็รู้สึกเหมือนมีคนมาขย่มรถและเมื่อลืมตาขึ้นมาก็พบเห็นคนจำนวนมากอยู่ในสภาพตัวดำเสื้อผ้าขาดลุ่งริงเหมือนถูกไฟไหม้ทำให้คนขับแท็กซี่หลอนจนแทบเป็นลมเสียสติแม้กระทั่งชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นก็ล้วนเคยเจอเรื่องน่าสะพรึงกลัวมาแล้วทั้งสิ้นเช่นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือบางก็เป็นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแว่วออกมาจากโรงงานอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงวัยรุ่นที่ชอบลองของท้าผีที่ได้ยินข่าวความเฮี้ยนของที่นี่ต่างก็มาลองของกันอย่างไม่ขาดสายบางก็พบเจอบางก็ไม่พบเจออะไรบางคนยังไม่ทันเข้าไปในโรงงานก็ต้องวิ่งเตลิดเปิดเปิงออกมาอย่างไรก็ตามด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปนานปัจจุบันพื้นที่ที่เคยเป็นโรงงานได้มีนายทุนมาซื้อและสร้างเป็นหมู่บ้านขายแทนซึ่งจะว่าไปแล้วจากหลายๆเสียงที่บอกกล่าวก็ยังคงมีความอาถรรพ์อยู่ไม่น้อยบางก็ว่าพวกยามหรือลูกบ้านที่อาศัยก็ยังเคยพบเห็นอะไรแปลกๆหลายต่อหลายครั้งเรียกได้ว่าแม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานหลายปีก็ยังคงความน่ากลัวสำหรับพื้นที่บริเวณนั้น